น้ำมันแกไม่สะดวกแล้วน้ำมันตันแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
ไหนลองเบิ้ลใหม่ดิน้ำมันตันจริงหรือเปล่า
แรง เดินไม่สะดวกเนี่ย
เดินไม่สะดวกหรอ ใช่เหรอ
กองตันกองตัน
กองมันตัน
ใช่โซล่ามาไม่สะดวกใช้มันไม่ได้
โอ้สมพรเลยรถผมวิ่งไม่ออกเลย
เนี่ยดังแบบโอ้สะดุดแบบนี้ที่ไหนเขาจะไป
สะดุดเหรอ
เออ
อ้าว
ใช้ได้ที่ไหนนะ
ผมไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้เราขับมาตั้งนานไม่ได้รู้เลยว่ากองตันนะ
ไม่ กองตันอะแบบนี้
เออไม่กองไม่ตันก็อากาศเข้าระบบน้ำมัน
ใช่ไหมมันสะดุดเลยใช่ไหมสะดุดอย่างแรงเลยใช่ป่ะ
ใช่ วิ่งไม่ได้หรอก
อ้าว
ไม่ได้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 อืม
ไม่ได้ อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ระบบน้ำมันให้ใหม่
ไล่ระบบน้ำมันด้วย
อืม
คือน้ำมันตัน
ใช่น้ำมันตันใช่หมอเรียนหมอรู้ดิ
ไฟช็อต
เถียงหมอดิ
อ๋อพอดีผมไม่ค่อยไม่ใช่ช่างไง
อย่าเถียงดิจะเถียงเนี่ย
มันยังไม่ได้พูดเลย
เนี่ย น้ำมันก็ตัน
นี่คือวิจัยแล้ว
ใช่ใช่
น้ำมันตัน
ใช่
กองตันด้วย
ใช่
โอ้
ใช้ไม่ได้หรอกแบบนี้
ไปไม่ได้เลย
แล้วก็บอกว่ารถแรง
ต้อง บอกว่ารถแรง อันนี้คือน้ำมันตันเลย
น้ำมันตันครับ
โอ้โห
หมอเรียนหมอรู้ดิอย่าเถียง
อะไรวะเราขับมาตั้งนานทำไมไม่เห็นเป็นไรมาถึงนี่ทำไมเขาบอกว่าน้ำมันตันวะเอ้า เอฟซี
โอ้รู้แบบนี้รู้
จริงกับเหมือนลูกพี่ใหญ่เขาพูดหรือเปล่าอ่ะโอเค
น้ำมันตันโอเคเดี๋ยวดูแลให้เดี๋ยวดูแลให้
ครับครับครับ ไม่ต้องยกลงแบบนี้นะไม่เอานะ
ว่าจะลงยกลงมาถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน
คือน้ำมันตันต้องยกลงแบบนี้
ใช่ยกลงมาใช่
ที่นี่เขาทำแบบนี้เหรอ
ใช่ครับนี่นี่ก็ตันพวกนี้ตันหมดอ่ะ
ตันหมด
ใช่
นี่ก็ตัน
ใช่ตัน
โอ้โห อันนี้ก็ตันนะคันนี้
ตันเหมือนกันก็ดึงลูกดึงอะไรออกมาดูล้างให้เขา
อันนี้คือระบบน้ำมันตันเฉยๆ
ใช่
ดูปั๊ม
ใช่ ก็ดึงออกมาล้าง
แบบนี้เลยนะ
อ่า
อันนี้อันนี้คือยกแล้ว
ยกแล้วครับเริ่ม
ยกเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ยกใหม่แล้ว
ใช่นี่ก็มาน้ำมันตันเหมือนกัน
น้ำมันตัน
ใช่กองไซเขาไม่ได้ดูกองไซไง
ต้องเปลี่ยนโบใหม่เลย
ใช่
กองตันเฉยๆอ่าโอเคพี่น้อง
ใช่
ต้องต้องดูกองกองดีๆนะดูน้ำมันดีๆเห็นไหมมันจะเหมือนคันนี้นะ เนี่ย
เนี่ยมันมันสะดุดไงมันก็สะดุดแบบนี้
มันสะดุด
อืมใช่
ต้องรื้อเทอร์โบเก่าออกเลย
อืม
ต้องดูน้ำมันให้ดีใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
นี่แหละ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมต้องดูแลระบบน้ำมันให้ดีนะครับไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนคันนี้เห็นไหม
อ่า
ทั้งลูกอ่านี่กองตันเฉยๆนะครับ
ใช่ใช่
กองตันเทอร์โบก็เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ด้วยเดินระบบน้ำมันใหม่ด้วย
ใช่ เชื่อหมอที่หมอเรียนมาใช่
ใช่ไหม ช่างโยจัดให้เลยอยากจะเอาแบบไหนแบบ
อ่า
เนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปไปโอ้โหโอเคเอา เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาแล้วกันอ่ะฝากติดตามช่างโยด้วยครับนี่นี่นี่ของดี
แก้วคือเก่าครับผม
ของดี
เออ
มิตรภาพไม่ต้องคุยเยอะหวานเจี๊ยบ